คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่าคนว่าใช่หมาก็ชอบ คุณบาสบอกว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องราวลี้ลับครับหรือว่าเรื่องผีมากนักจนกระทั่งมาเจอเข้ากับ2เหตุการณ์สั้นๆก็ทำให้ได้รู้ว่าผีมีจริงเหตุการณ์เนี้ยย้อนกลับไปประมาณสัก 1-2 ปีก่อน ได้เชื่อได้เห็นมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายแรกกับสายของคุณบาสกันเลยครับสวัสดีครับคุณบาส
สวัสดีครับพี่แจ๊คครับ
คุณบาสตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
อยู่จังหวัดเลยครับพี่แจ๊ค
อยู่ที่จังหวัดเลย
ครับ
ฝนตกชุกไหม
โอ้ตกครับเพิ่งตกเลยครับแต่ว่าตอนนี้หยุดแล้วครับพี่
อากาศเย็นสบายดีดิ
เย็นดีครับเย็นดีครับ
นะครับอยู่อำเภออะไรครับเนี่ยจังหวัดเลย
อยู่อำเภอเมืองเลยครับพี่
อยู่อำเภอเมืองจังหวัดเลยเลยนะ
ครับใช่ครับ
แล้วคุณบาสกับผมนี่เราคุยกันครั้งแรก
ครั้งแรกครับพี่
และปกติติดตามฟังสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลักครับ
ย้อนหลังเป็นหลักครับ90%เลยครับพี่
90% เหลืออีก 10% ก็มีฟังสดบ้างสิ
วันนี้ครับ
วันนี้ <laughs> วันนี้เลยใช่ไหม
ครับพี่
แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงสายไหนนะ
ใช่ครับ
พรุ่งนี้ทำงานนะสิ
ครับใช่ครับ
นะฮะคุณบาสจากข้อมูลที่ผมได้รับมาคือเมื่อก่อนเป็นคนที่ไม่เชื่อ ว่าผีมีจริงไม่เชื่อเรื่องลี้ลับอะไรเลย
ไม่เชื่อครับพี่เพราะก็นี่แหละครับก็สไตล์แบบสไตล์เด็กรุ่นใหม่เนี่ยครับเชื่อวิทยาศาสตร์
อืม
ไม่งมงาย
อืม
ไม่เชื่อเรื่องผี
ครับ
นะครับพี่เมื่อก่อนนี้ครับ
จนกระทั่งมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เราเปลี่ยนไป
ก็ถ้าของพวกนี้นะครับถ้าไม่เจอกับตัวไม่เห็นกับตาเนี่ยก็ยังไม่เชื่อ
สมัยก่อนคือความเชื่อเป็นศูนย์ตอนนี้ความเชื่อเป็น
แต่ ตอนนี้ความเชื่อก็เชื่อ 100%เลยครับว่าเห็นมากับตา
100% เอาละเอาละเอาละมาทั้งสองเหตุการณ์สั้นๆเอาเหตุการณ์แรกก่อนเกิดอะไรขึ้น
ครับ ครับขออนุญาตนะครับพี่ก็
ครับ
จะเกริ่นก่อนนะครับว่าจากที่พี่เกริ่นไปว่าผมไม่เชื่อเรื่องอะไรพวกนี้เลยเนาะแต่ว่าเรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้ผมเชื่อในเรื่องนี้เลย
ครับ ครับ
นะครับเป็นเรื่องแรก คือเมื่อ 2-3 ปีก่อนเนี่ยครับเมื่อ 2-3 ปีก่อนผมได้ไปบวชนะครับแล้วก็บวชวัดป่าเลยครับพี่ แล้วคราวนี้แต่ว่าวัดป่าเนี่ยเป็นวัดป่าแบบวัดป่าในเมืองนะครับอยู่เขตปริมณฑล
ครับ
ก็ การปฏิบัติเนี่ยเป็นแบบวัดป่าเลยข้างในก็เป็นต้นไม้เป็นป่าเยอะแล้วก็ข้างนอกเป็นเมือง
อืม ครับ
ซึ่งมันไม่น่าจะมีบรรยากาศที่ได้เจอเรื่องพวกนี้เลยนะครับพี่
ครับ
แต่พอ ผมบวชเนี่ยได้สักประมาณอาทิตย์ที่2ครับ ก็ไปช่วงกลางคืนเนี่ยเราก็จะ ทำวัด เย็นนะครับกลางคืนเดินจงกรมอะไรเรียบร้อยเสร็จประมาณ3
ครับ
ทุ่ม ถึง4 ทุ่ม
อืม
คราวนี้ผมบวชในพรรษาเนาะก็จะมีพระเพื่อนในพรรษาเนี่ยด้วยกัน คราวนี้ผมพอเดินจงกรมเสร็จเนี่ยสักประมาณ3 ถึง 4 ทุ่มประมาณ4 ทุ่มครับก็จะมืดหมดแล้วข้างในวัด
ครับ
ผมก็เดินจากศาลาใหญ่นะครับกลับไปที่กุฏิ ในระหว่างเดินเนี่ย ผมก็เดินมากับพระเพื่อนในรุ่นเดียวกันเดินเดินไปปุ๊บขออนุญาต บรรยายสภาพของกุฏินิดนึง
ครับ
ตรงกลางเนี่ยครับตรงกลางจะเป็นบ่อน้ำแล้วก็จะมีกุฏิล้อมรอบบ่อน้ำครับพี่แจ๊ค
อืม
มันจะแบ่งเป็นสองฝั่งถ้าเรามองเข้าไปจะเป็นซ้ายมือกับขวามือ
ครับ
ซึ่งพอเรามองไปเนี่ยไกลๆที่ประมาณ200 เมตรได้300 เมตรเนี่ยครับมองไปไกลๆมันมืดหมดเลยพี่
อืม ครับ
แต่มันมีจุดสีขาวๆไกลๆอยู่ผมเห็นอยู่แล้วผมก็ค่อยๆเดินเข้าไปแล้วมันเป็นทางกลับกุฏิยังไงเราก็ต้องเดินเข้าไป
อืม ครับ
ทีนี้เราพอเดินเข้าไปใกล้ๆเรื่อยๆเนี่ย ก็เห็นเป็นจุดสีขาวๆ
อืม
ไม่มีขาแต่รู้แหละว่าเป็นคนอ่ะมีหัวมีผมด้วยครับ
เป็นรูปร่างคนแต่ไม่มีขา
ใช่ครับเป็นรูปร่างคนไม่มีขา
เออเออ เออ
แล้วก็เห็นว่ายืนก้มหน้าอยู่เป็นผู้หญิง
สีขาวๆนี่แสดงว่าเป็นชุดที่เขาใส่อย่างเงี้ยครับ
ผมเนี่ย ใช่ครับคือผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมผมก็สงสัยนะว่าทำไมต้องมาเป็นชุดสีขาวธีมนี้ตลอด
อ่า อ่า อ่า
แต่สิ่งที่เราเห็นจริงๆเนี่ยเป็นชุดขาวเลยครับชุดขาวยาวๆไม่มีขายืนก้มหน้าแล้วผมก็ปิดหน้าครับแล้วเราไม่เห็นหน้าเขานะเพราะมันไกลครับพี่
ครับ ครับ ครับ
ผมเปียกๆหันหน้าเข้าหากุฏิของพระรุ่นพี่เราอยู่เราเห็น คราวนี้เราก็เอ้ยตกใจ แล้วก็ไม่มั่นใจว่าเอ้ยเราเห็นจริงเปล่าเราก็ก้มหน้าลงปุ๊บคราวนี้เราเหลือบไปมองหน้าพระที่เป็นเพื่อนเราเนี่ย
อืม
พระเพื่อนนี่หน้าเสียแล้ว
ครับ
คราวนี้เราก็ บอกหันไปคุยกับพระเพื่อนว่าเอ้ยไปรีบเดินเถอะ
อ่า
เราก็เลยรีบเดินปุ๊บ คราวนี้พอเราผ่านไป เราก็ไปคุยไปถามกับพระเพื่อนว่าเอ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรหรือเปล่า
ครับ
เพื่อนก็บอกว่าเห็นเหมือนกัน ซึ่ง มันไม่สามารถอธิบายได้เลยว่า เราเห็นนะคืออะไรแล้วก็ไม่รู้เรื่องด้วยครับว่าที่นั่นน่ะ มีประวัติอะไรหรือเปล่า
ครับ
แต่ว่าผมยืนยันได้ว่าผมเห็นแน่นอนแล้วก็มีพยานก็คือเพื่อนของผมเนี่ยที่เห็นด้วยกันแสดงว่าผมไม่ได้ตาฝาดและไม่ได้คิดไปเองครับพี่
ครับ
ก็เลยเรื่องนี้ก็เลยทำให้ผมเอ้ย เราเคยเห็นแล้วนี่หว่าเราเชื่อแล้วว่ามีจริงเพราะเราเห็นมากับตาตัวเองครับพี่
อืม ครับ
ก็เลยเรื่องนี้เรื่องแรกก็เลยทำให้ผมเชื่อในเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นเลยครับพี่
แล้วสิ่งนั้นที่เห็นน่ะตกลงรู้ไหมครับว่าทำไมก็ถึงมายืนตรงนั้น
ไม่รู้เลยพี่
เออ
คือเขายืนนะครับเขายืนหน้ากุฏิรุ่นพระรุ่นพี่แล้วหันหน้าเข้าด้วยนะครับ
แล้ว อ่า อ่า
ยืนอยู่หน้ากุฏิบนถนน
แสดงว่าเจตนาของเขาเป็นไปได้ไหมครับว่าเขาพยายามที่จะตั้งใจมายืนแล้วก็หันหน้าไปที่กุฏิพระรูปนั้น เพื่อ
ผมว่าเป็นไปได้ครับ
เพื่ออะไรสักอย่างก็ไม่รู้
ใช่ครับ
แต่พอเล่าให้ท่านฟังท่านว่า
ไม่ได้คุยกันเลยพี่ไม่กล้าพูดเลย
โอ้ ถ้าสมมุติว่าวันนั้นถ้าเราเล่า มันอาจจะได้คำตอบก็ได้ว่าเฮ้ย เนี่ยผมเห็นนะมีผู้หญิงใส่ชุดขาวมายืนหน้ากุฏิของหลวงพี่
ครับ
ไม่รู้เหมือนกันว่าหลวงพี่จะมีอากัปกิริยามีปฏิกิริยาแบบไหน
ครับ
แต่เราไม่พูด
ไม่ได้พูดเลยพี่
แต่สิ่งที่เห็นเนี่ยเรารู้ว่าอันเนี้ยสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติละ
ใช่เพราะเราก็ตกใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมก็ไม่เชื่อเนาะแต่มันได้เห็นกับตาตัวเองมันก็เลยช็อกไปพักหนึ่งครับตอนนั้น
เออ อ่า อืม อืม ครับครับ
ครับก็เลย
อืม
อันนี้คือเรื่องแรกครับพี่แจ๊ค
ครับครับ
เดี๋ยวก็แล้วต่อมาอันนี้เรื่องที่สองเนี่ยครับที่เจอ
อืม
ผมไม่ได้เจอกับตัวเองแต่ว่าผมมาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยก็คือไปกับแฟน
ครับ
เรื่องที่สองเนี่ย ผมขอเกริ่นก่อนว่าผมเนี่ยเป็นคน สะสมพระเครื่องด้วย
ครับ
เรื่องที่สองเนี่ยก็จะเกี่ยวกับพระเครื่องนิดหน่อย
อืม
พอดีเรื่องที่สองเนี่ยเพิ่งเกิดเมื่อต้นปีนี้เองครับพี่
ครับ
ก็ ผมจะได้ไปงานที่ต่างจังหวัดนะครับจังหวัดหนึ่ง
ครับ
เราก็ต้องไปเจอกับลูกค้านะครับพี่ช่วงเย็น คราวนี้เราก็เดินทางไปละ
ครับ
เราก็โทรหาโรงแรมครับแล้วก็ search ใน Google ว่าเอ้ยโรงแรมแถวนั้นเนี่ยเราจะได้จองไว้
ครับ
ทีนี้โทรปึ๊บปึ๊บปึ๊บเท่าไหร่ก็ เต็มหมดเลย
ครับ
คราวนี้จนเราต้อง คุยกับรุ่นพี่ที่อยู่จังหวัดนั้นนะครับว่าเอ้ยช่วยพี่ช่วยหาโรงแรมให้ผมหน่อย
ครับ
ทีนี้เขาก็หาให้เขาก็โทรกลับมาบอกว่าโรงแรมนี้แหละลองโทรไปดู
อืม
หลังจากนั้นผมก็โทรไปปุ๊บ เขาก็บอกว่าว่างอยู่ค่ะ
ครับ
ผมก็เลยว่าอ๋อว่างใช่ไหมครับงั้นผมเอาห้องนึง
ครับ
เขาก็เลยถามว่าเอาเตียงคู่หรือเตียงเดี่ยวครับ
อืม
ผมก็เลยบอกว่าเอาเตียงเดี่ยวแล้วกันเพราะว่าผมมากับแฟนเนาะนอนด้วยกันได้
อืม
คราวนี้ ผมก็รีบจองเลยเพราะว่าผมกลัวมันเต็มเนาะเพราะว่าที่อื่นมันเต็มหมด
ครับ
ทีนี้เราก็เดินทางไปถึงที่นั่นนะครับสภาพ โรงแรมก็โรงแรมปกติเลยครับพี่
อืม
อยู่ในแทบจะอยู่ในเมืองด้วยซ้ำครับมีโรงเรียนใหญ่มีร้านอาหารอะไรทั้งหมดเลย
ครับ
สภาพไม่น่าเจออีกแล้วครับ เป็นสภาพที่ไม่ได้วังเวงไม่ได้เปลี่ยวอะไรเลย
อืม อืมทุกอย่างคือดีอ่ะ
เรา ใช่ครับดีครับปกติเลยเราก็ไม่เอะใจเลย
อ่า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  อ่า
คราวนี้เราก็ไปเช็คอิน พอเราเช็คอินปุ๊บเราเดินขึ้นไปข้างบนผมก็เนี่ยครับแฟนรายการเดอะโกนก็ checklist เลย
ครับ
ตรงกับบันไดไหม
เออ
ตรงทางสามแพร่งบันไดไหมขึ้นไปปุ๊บเจอไม่ตรง
อืม ครับ
ติดกับบันไดหนีไฟไหม เดินไปปุ๊บไม่ติดบันไดหนีไฟ
perfect นี่
ผมก็วิ่งไปดูเลยว่าเอ้ยบันไดหนีไฟเป็นไงอ๋อไม่มีอะไรปกติ
อ่า อ่า
แล้วก็มันจะมีอีกห้องหนึ่งครับแล้วค่อยเป็นบันไดหนีไฟก็คือมันจะมีห้องระหว่างกลางระหว่างห้องผมกับบันไดหนีไฟ
ครับ
คราวนี้เราก็เปิดประตูเข้าไปปุ๊บ เอ้ยกลิ่นอับไม่มีเว้ยปกติเลย
อืมอืม
แต่สิ่งที่ไม่ปกติคืออย่างหนึ่งคือว่า ถ้ามันเป็นเตียงคู่พี่แจ็คเตียงคู่แล้วเอามาชิดกันให้เรา
อ้าวเราขอเตียงเดี่ยวไป
ใช่เขาเอามาชิดกันแล้วเขาก็ทำเอาปูผ้า
เออ เออ
มันแต่ว่าเมื่อกี้มันก็ไม่น่าใช่ห้องสุดท้ายนะเพราะว่าเมื่อกี้เขาบอกว่าเอาเตียงคู่หรือเตียงเดี่ยวใช่ไหมพี่
ครับ ครับ
แสดงว่ามันต้องมีห้องเหลือ
ครับ
เราก็ไม่ได้เอะใจอะไรโอเคไม่เป็นไรเราก็เก็บสัมภาระเรียบร้อย
อืม
คือขออธิบายนิดนึงว่าทางด้านซ้ายมือเนี่ยครับพอเข้าไปประตูไปปุ๊บทางด้านซ้ายมือเนี่ยมันจะมีตู้เสื้อผ้าอยู่ตรงปลายเท้าเตียงนะครับแล้วก็ทางจากตู้เสื้อผ้าไปก็เป็นเตียงเนาะ
ครับ ครับ อืมอืม
คราวนี้ผมก็เช็คอินเสร็จปุ๊บเย็นคืนนั้นผมก็ออกไปกินข้าวอะไรกันเสร็จปุ๊บกลับมาถึงที่โรงแรม
ครับ
ทีนี้ ผมก็เข้านอนกับแฟนนะครับตามปกติ
อืมอืม
คราวนี้ผมห้อยพระเครื่อง
ครับ
แต่ผมไม่ได้เชื่อเรื่องพุทธคุณอะไรมากนะพี่ตอนนั้น
ครับ
ผมแค่เก็บเป็นของสะสมแล้วก็อาจจะมีราคาขึ้นในวันต่อไปวันข้างหน้าอะไรอย่างนี้
อืม อืมอืม
พอดีตรงหัวเตียงเนี่ยมีตะขอพี่มีตะขอแบบไว้ห้อยเสื้อผ้าไว้แขวนเสื้อครับพี่
ครับ ครับ
พอดีเลยเราก็ ถอดพระเครื่องเนี่ยแขวนไว้บน ที่แขวนบนหัวเตียงเราพอดีเลย
อืม อืม
แล้วก็เข้านอนปกติครับอันนี้ คราวนี้นอนไปได้สักพักหนึ่งประมาณตีหนึ่ง เวลาอีกแล้วนะเวลาเริ่มเนี่ยตีหนึ่งตลอด
ครับ
พระผมเนี่ย ที่ห้อยอยู่เนี่ยครับร่วงลงมาใส่หัวเตียงผมเลยครับ
คือล่วงจากตะขอแล้วตะขอล่วงไหม
ตะขอหลุดลงมาหมดเลยครับทั้งหมดเลย
อ๋อเออเออ
ผมตอนแรกผมคิดว่าหนักหรือเปล่าวะ
เออเออ
แต่ว่าตะขอมันก็ค่อนข้างแข็งแรงนะพี่
เออ
แต่เราก็ปลอบใจตัวเองว่าสงสัยหนักไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเอาพระ พี่แจ็คตรงกลางอ่ะมันเป็นร่องเตียงพี่เพราะว่ามันถูกเตียงมันถูกชิดกันเนาะมันเอาเตียงสองเตียงมาชิดกันมันเป็นร่อง
ครับ ครับ
ผมก็ไม่กล้าเอาพระวางไว้ระหว่างหัวนอนแฟนกับผม ผมก็เลยเอาพระน่ะมาไว้ทางด้านขวาของผมเพราะแฟนผมนอนซ้ายเนาะ
อืม
อยู่บนหัวเรานี่ครับอยู่ทางหมอนทางแต่ทางด้านขวา
อืม
คราวนี้แหละครับพอนอนไปปุ๊บหลังจากนี้แหละ แฟนผมก็นอนจับมือผมใช่ไหมครับ
ครับ
สักพักนึงก็บีบสักพักนึงก็คลาย
ครับ
สักพักนึงก็ขยับ เหมือนจะขยับตัวแต่ตาที่หลับอยู่นะครับผมก็สลืมสลือแล้วพี่ลืมตาไปดูเขาก็ปกตินี่หว่าทำไมนอนเหมือนนอนไม่หลับแต่แฟนผมเป็นคนนอนหลับยากอยู่แล้วผมก็เลยไม่ได้เอะใจอะไร
ครับ อืม ครับ
คราวนี้พอ แฟนเนี่ยเล่าให้ฟังว่า คืนนั้นนะครับ แฟนก็ ฝันนะครับแต่ฝันเหมือนจริงมากเลยฝันถึงห้องเนี้ยที่เรานอนกันเนี่ยครับ
ครับ ครับ
แฟนก็บอกว่าแฟนเนี่ยเข้าไปอาบน้ำ แล้วคราวนี้พอออกมาจากห้องน้ำเนี่ย เหมือนประตู มันถูกแง้ม
อืม
ลูกบิดเนี่ยมันไม่ได้เข้าแกลกพอดีมันถูกแง้มนิดนึง แฟนผมก็บอกว่าแฟนผมก็เดินไปปิด
อืม
ทีนี้แฟนผมก็นั่งเป่าผมไปเรื่อยๆประตูมันแง้มเองครับพี่
ครับครับ
คราวนี้มันแง้มมากกว่าเดิมพี่
อืม
แต่มันดันติดสายยู เพราะว่ามีสายยูล็อกไว้มันก็แง้มได้เท่าที่สายยูมันตึงเลยพี่ คราวนี้แฟนผมก็เดินไปที่ประตู ปรากฏว่าเห็นยายพี่
ครับ
ยายคนหนึ่ง หัวสีขาวผมขาวครับ
อืมอืมอืม
ผมสั้นผมหยิก
ครับ
ตาสีแดง ฟันเนี่ยซี่บนเนี่ยสองซี่บนเนี่ยมีเขี้ยว
ครับ
ยิ้มแสยะยิ้มมุมปากอะครับ
อ่า
ยิ้มให้แฟนผม
ครับ
ยิ้มเหมือนมีเลสในพี่
อืม
แล้วคราวนี้ ยายก็หายไปแฟนผมก็ปิดประตูเลยรีบปิดประตู
ครับ
ทีนี้ ยังไม่ทันไรพี่ประตูเปิดเข้ามาครับ
อ่า
ยายเนี่ยกางเล็บออก แล้วก็กระโดด ขึ้นมาบนตัวแฟนผมแล้วก็จับแฟนผมล็อกลงกับเตียง
อ่า
แล้วทีนี้ผมก็เลยถามแฟนว่าเอ้าแล้วทำไมไม่เห็นเขาเหรอ
อ่า อ่า
แฟนผมบอกว่าตู้ที่ปลายเท้าอะครับ
ครับ
มันในฝันนะมันบังผมเอาไว้ครับ
ครับครับ
ทำให้ยายเนี่ยไม่เห็นผม
อืม
คราวนี้ ไอ้สิ่งที่แฟนเนี่ยสลืมสลือบีบมือผมอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ตอนนั้นช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงที่ยายเนี่ยเข้ามาค่อมแฟนผมแล้ว
อ่า นั่นคือที่เขาเจอเหตุการณ์นั้นในฝันแต่ความเป็นจริงคือเขาบีบมือเรา
ใช่ครับ ใช่ครับทั้งบีบมือทั้งแบบว่าอึ๊บอึ๊บอึ๊บเหมือนแบบขยับตัวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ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  ครับ ครับครับครับ
แต่เราก็สลืมสลือแล้วเราก็ไม่ได้เอะใจ
อืมอืมอืม
นั่นแหละครับ
ครับ
แล้วพอดีพอคืนนั้นตื่นมาปุ๊บเนี่ย เอ๊ะ คุยกับแฟนว่า เอ๊ะทำไมเขามองไม่เห็นเราหรือว่า
อืม
พระเนี่ยที่เราหอบมาเนี่ยเราเอามาไว้ฝั่งเราฝั่งเดียว
อืม
พอดีเลยท่านเลยบัง
ครับ
เอาไว้ไม่เห็นผม
อ่า
แล้วช่วงที่พระตกลงมาเนี่ยหรือว่าท่านพยายามเตือนเรา
ครับ
ว่าจะมีสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยเข้ามาในห้องแล้ว
อืมอืม
นั่นแหละครับ หลังจากนั้นผมก็ออกจากโรงแรม
ครับ
ในวันรุ่งขึ้นอย่างไวเลยครับ
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่มันเข้าเขาเนี่ยผมหรือว่ามันเป็นห้องสุดท้ายพี่ เพราะว่ามันไม่มีเตียงเดี่ยว
อืม
มันมีเตียงคู่เตียงเดียวเป็นห้องสุดท้ายแต่เขาเอาเตียงคู่ออกมาชิดให้เรา
อืมอืม อืม
นั่นแหละครับพี่หลังจากเรื่องนี้มา
ครับ
ก็ทำให้ผมเชื่อ ทั้งเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นแล้วก็เชื่อในเรื่องของพระเครื่องด้วยครับ
อ๋อ อ๋อแต่ก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรหรือเปล่าอยู่ที่นั่นถูกไหม
ไม่รู้เหมือนกันพี่ไม่ได้ถามเลยครับ
อ๋อ ไม่ถามด้วย
ไม่ได้ถามเลยพี่
โอ้นะครับมันก็พูดยากเหมือนกันนะเห็นไหมพอไปพักตามโรงแรมก็เช็คหมดแล้วนะใช่ป่ะ
เช็คหมดพี่เช็คครับ
ดีทุกอย่างและอะไรทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามที่เราฟังมาใน The Ghost นี่หว่า ไม่น่าเจอหรอกผลสุดท้ายอ้าวแฟนเจอเราไม่ได้เจอนะเพราะว่าพระเครื่องเนี่ยอยู่กับเราหมด
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออนะครับมันก็ผมว่ามันอยู่ที่ดวงคน อยู่ที่ดวงคนมากกว่า
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ตัวของคุณบาสก็เชื่อ ว่าผีมีจริง
เชื่อครับเชื่อเชื่อเชื่อทั้งผีเชื่อทั้งเรื่องพระด้วยเลยครับตัวนี้
อืม เออนะครับก็จะมีทั้งมีผูกก็ต้องมีแก้มีผีก็ต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยไว้กันผีในความเชื่อของเราถูกไหม
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เอ อนะครับอ่ะโอเคได้ครับคุณบาสนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดคือได้เชื่อได้เห็นอย่างน้อยเนี่ยผมว่าพอเราเชื่อเรื่องผีเรื่องโลกหลังความตายมันก็จะทำให้เราตั้งมั่นอยู่ในความดีนะ
ครับ
ถูกป่ะเพราะว่าถ้าเรา
ครับพี่
ทำไม่ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่คุ้มครองเราอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ใช่ครับพี่ครับ
ถ้าเราไปทำร้ายคนอื่นมันก็จะกลายเป็นเวรกรรมโลกหลังความตายกลายเป็นผีกลายเป็นบ่วงกรรมที่ไม่จบสิ้นเนี่ยคือการเชื่อเรื่องสิ่งลี้ลับมันไม่ใช่แค่งมงายอย่างเดียวไงบางคนจะบอกโอ้งมงายอะไรอย่างเงี้ยเราต้องเชื่อแล้วก็เชื่อแบบมีสติ
ใช่ครับพี่
เอ อนะครับโอเคได้คุณบาสยังไงขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะ
ครับขอบคุณมากครับพี่แจ๊คครับ
ครับผมขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่าคนว่าใช่หมาก็ชอบ